สั่นสะเทือนวงการมากเลย
ต้องบอกเลยว่าการเติมไขมันหน้าเด็กใครที่มีปัญหาหน้าเดฟหน้าแห้งแก้มตอบ
จ้ะ อืม นี่
อยากจะให้เข้ามาดูเพราะว่าใครที่มีหน้าเดฟแบบนี้
จ้ะ
เราสามารถเติมให้หน้าอวบอิ่มแต่หน้าไม่ใหญ่ได้
แก้ปัญหาให้ตรงจุดไม่ได้เพิ่มปัญหาใหม่เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยกลัวจังเลยนะคะกลัวว่าการเติมไขมันหน้าเด็กจะทำให้หน้าของเราดูอ้วนจะทำให้หน้าของเราดูบานบอกเลยว่าต้องมาดูเคสนี้เคสนี้เป็นคนที่หน้าเดฟหน้าตอบ
ถูกต้องค่ะ ใช่ค่ะ ใช่แล้ว
ร่องแก้มลึกนะคะเรียกได้ว่าปัญหาค่อนข้างเยอะเลยนะ
จากหน้าเดฟจะกลายเป็นหน้าอิ่มได้ยังไงนะคะใครที่อยากจะดูคุณผู้ชมคะต้องช่วยกันกดไลค์รัวๆเข้ามาก่อนนะเดี๋ยวเราจะให้ดูถึงความเปลี่ยนแปลงนะคะว่าจากที่หน้ามันเดฟนะคะร่องน้ำหมากมันชัดหรือว่าร่องแก้มเนี่ยมันชัดหน้าผากมันตอบนะคะแล้วก็ในส่วนของขมับที่มันดูแห้งไปมันจะอิ่มฟูเต็มได้ขนาดไหนนะคะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันแต่ก่อนอื่นเลยนะจะขออนุญาตให้ดูรูปก่อนทำกันก่อนให้ดูทุกมุมให้ดูทุกองศาทุกคนจะได้เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงว่าทำไปแล้วมันเปลี่ยนจริงๆเติมไขมันหน้าเด็กกับหมอเอนี่คือสุดยอดจริงๆนะคะ
จ้ะ จ้ะ อ่ะ อ่ะ ค่ะ ใช่แล้ว อา จ้ะ ใช่แล้ว เดี๋ยวเราจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงกันพร้อมกันเลยทีเดียวนะคะ
ใช่ค่ะ
จำหน้าแบบนี้ไว้นะคะแก้มตอบๆแบบนี้ร่องแก้มลึกๆแบบนี้หน้าผากแบนแบบนี้นะคะ
อืม อืมอืมอืม อืม
ตอนนี้เปลี่ยนเป็นคนละคนเลย
มันสวยมากจริงๆมันสวยมากนะคะเติมแก้มเข้าไป
สวยไปเลย ค่ะ
เติมคางเข้าไป
อืม
เติมร่องแก้มเข้าไปเติมใต้ตาเติมหน้าผากเติมขมับเข้าไปนะคะ
จ้ะ จ้ะ
ก็กลายเป็นว่าสวยแบบนี้เลยคุณผู้ชม
อู้
สวยมาก
โหนกนูนอิ่มเต็ม
มันฟูมากน้องข้าวคือต้องบอกเลยนะว่าจากตอนแรกเนี่ย
ค่ะ
ตรงแก้มตรงเนี้ยที่มันเป็นเดฟตรงแก้มตรงนี้นะคะที่มันต่อไป
อืม จ้ะ
คุณผู้หญิงบอกว่าเวลาเจอคนอื่นชอบทักเสมอทำไมหน้าดูแก่จังเลยเพราะว่าหน้ามันแห้งหน้ามันไม่เต็มทำให้เราดูอายุเยอะ
ใช่แล้ว หน้าเห็นโหนกชัดเอ่ยอะไรเอ่ย
ยังไงยังไง นี่โหนกแก้มตรงนี้ใช่ไหม
โหนกแก้มตรงนี้นะคะตรงข้างหน้าแล้วก็ออกมาด้านข้างแบบนี้จะทำให้หน้าของเราดูมีอายุแล้วยิ่งบวกกับขมับที่มันตอบลึกลงไป
อืม อืมอืม อืม ถูกต้องค่ะ ตรงนี้เนาะนี่
ยิ่งจะช่วยส่งให้เห็นโหนกชัดยิ่งขึ้นอีกนะคะแต่ตอนนี้เห็นไหมคะ
มันเต็มสวยมากน้องข้าว
โครงหน้าเป็นโครงเดียว smooth เรียบกันมาแบบนี้แล้ว
แล้วอย่างที่บอกเห็นปะเติมไขมันหน้าเด็กใครบอกว่าเติมแล้วหน้าใหญ่
อืม
จากก่อนทำ นี่
ก่อนทำนี่
จากก่อนทำที่เป็นแบบนี้
จ้ะ
นี่ แต่พอหลังจากที่ทำเสร็จเป็นแบบนี้เลย หน้าไม่ใหญ่และหน้าดูเรียวขึ้นด้วยซ้ำไป
หน้าไม่ได้ใหญ่ และที่สำคัญนะคะเวลามองด้านข้างแบบนี้นะมันจะเป็น S curve ค่ะการเติมไขมันหน้าเด็กนะคะของเราเนี่ยจะเน้นเติมพุ่งให้มันมาอิ่มด้านหน้านะคะ
ใช่ค่ะ
เวลามองด้านข้างนะคะคุณผู้หญิงหลายๆท่านเนี่ยชอบมากเลยนะคะเวลาหน้ามองด้านข้างเรามี curve มีอะไรแบบนี้มันจะทำให้หน้าของเราดูมีเสน่ห์
ใช่แล้วนะคะหน้าผากที่มันโหนกนูนเนี่ยหลายคนชอบเพราะว่ามันดูใสมันดูเงา
อืม นี่
มันดูใสมันดูเงาทำให้เราแต่งหน้าแล้วมันดูสวยนะคะในส่วนของใต้ตาที่มันดูเต็มทำให้เราดูไม่เหมือนคนง่วงนอนนะคะ
ใช่แล้ว จ้ะ ใช่แล้วค่ะ
ตรงคางที่มันดูเรียวยาวสวยมันจะทำให้หน้าของเรามันดู smooth และสมสัดส่วนมากยิ่งขึ้นนะคะ
จ้ะ
ตรงร่องแก้มค่ะที่มันดูอิ่มดูเต็มเวลาที่เราถ่ายรูปหน้าเราก็จะดูเต็มดูสวยนะคะนี่บอกเลยว่าแก้ไขปัญหาได้อย่างหมดจดจริงๆนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ร่องน้ำหมากจากตอนแรกที่มันเป็นรอยเว้าลึกลงไปตอนนี้ตัวเองลองยิ้มหน่อยได้ไหมคะยิ้มหน่อ
จ้ะ เอ
ไม่เห็นเลยร่องน้ำหมากน้องข้าวไม่มีร่องน้ำหมากอะไรได้ให้เห็นกันเลยนะคะ
อ ไม่เห็นไม่มีเลย ใช่
ร่องริ้วรอยความหย่อนคล้อยมันหายไปหมดเลย
หายไปหมดเลย
มันตึงมันกระชับมาก
แล้วมันอิ่มมากๆเลยนะคะพอหน้าอิ่มแล้วเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยบอกว่าละมุนนีมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ อืม ละมุนมาก
จากที่นะคะตอนแรกหน้าดูแข็งหน้าดูตอบนะคะและที่สำคัญดูมีอายุอีกด้วย
อืม ใช่ค่ะ
การเติมไขมันหน้าเด็กนอกจากจะเติมให้ความอิ่มเติมให้ความเต็มแล้วยังทำให้เราดูเด็กมากยิ่งขึ้น
สุดยอดเลย
นอกจากนั้นนะคะเรายังเพิ่มเทคนิค PRP นะคะช่วยในเรื่องของผิวพรรณบนใบหน้าอีกด้วย
สุดยอด
สเต็มเซลล์ในร่างกายของเราเนี่ยเป็นอะไรที่แบบเลิศมากๆเลยนะ
อืม ร่างกายของเรานี่คือดีที่สุดละ
ใช่แล้ว
อะไรที่มันเป็นของเราเนี่ยยังไงมันก็ไม่มีวันแพ้ไม่มีวันอันตราย
ค่ะ มัน match กันได้ดี
ใช่แล้วเพราะว่ามันเป็นเซลล์ในร่างกาย
จ้ะ
ซึ่งมันจะปลูกถ่ายได้เป็นอย่างดีนะน้องข้าวแล้วมันก็จะไม่ไหลไม่ย้อยไม่คล้อยด้วยนะคะ
อ่า จ้ะ
การเติมไขมันด้วยเทคนิค PRP แล้วก็ผสมผสานกับเทคนิค Cool Fat ของเรา
ค่ะ
มันจะทำให้ไขมันอยู่ติดอยู่นานอยู่ทนไปตลอดชีวิตนะคะ
ใช่แล้ว
ถ้าวันใดวันหนึ่งนะคะเราบอกว่าอยากเพิ่มอยากเติมอีกได้ไหมได้นะ
สามารถเติมได้
แต่ไขมันที่เราเติมไปมันไม่หายไม่ตายแต่ถ้าหากว่าเราอยากเติมเพิ่มขึ้นมาอีกก็สามารถเติมเพิ่มได้นะคะหลายๆคนอาจจะบอกว่าอุ้ยหนูทำไปแล้ว20
มันไม่หาย ค่ะ
ปีหนูอยากมาเติมอีกทีได้ไหมอย่างเงี้ยได
โห อันนั้นต้อง
้
ได้รีบมาเติมเถอะเพราะว่าเป็นระยะนานมากนานมาก 20 ปีนะ
สามารถมาเติมได้ เออ ใช่แล้วนะคะ
และที่สำคัญนะคะบอกเลยว่าการเติมไขมันของเราเนี่ยเป็นการย้ายเซลล์เลยนะเพราะว่าเรานำเซลล์ไขมันที่ยังมีชีวิตอยู่มาเติมให้กับคนไข้
ยังไงบ้าง ใช่ค่ะ ถูกต้อง ใช่ค่ะ
ไม่ได้ว่าเติมออกมานะคะวางเกะกะไปเละปะละไปเรื่อยไปเปื่อย
ไม่ได้
เราต้องปัดสกัดด้วยความเย็นนะคะให้ได้ตัวไขมันที่ยังมีชีวิตจริงๆแล้วค่อยมาเติมให้กับคนไข้แบบนี้แล้วดูได้เลยหลังเติมไขมันหน้าเด็กเสร็จทันทีก็คืออวบอิ่มเต็ม
อืม จ้ะ สวยและหน้ามันไม่เป็นคลื่นด้วยนะ
ไม่บิดรูบี้ด้วย
เติมไปแล้วบอกเลยว่าหน้าเรานะคะมันดูกลมกลืนกันเป็นธรรมชาติมากนะเจ็บไหมตัวเองตอนทำ
อืม
ไม่เลยค่ะใช่
ไม่เจ็บเลย
ไม่เจ็บเลย
ไม่เลย
ตึงๆแค่นั้นเองเนาะเพราะว่าการเติมไขมันเนี่ยน้องข้าวคุณหมอ
ใช่ค่ะใช่
จ้ะ
นะคะจะใช้เข็มขนาดเล็กมาก
ใช
ในการค่อย่ๆฉีดค่อยๆดันไขมันออกไปนะเราต้องเรียงไขมันเป็นชั้นคอนโดใช่ไหมเพื่อที่จะทำให้ไขมันของเรานะคะอยู่ได้นานแล้วก็ประสานเซลล์กันได้ไวนั่นเองค่ะใครที่สนใจราคาตอนนี้เริ่มต้นเพียงแค่15900
อืม ใช่แล้วค่ะ อืม จ้ะ 15,900 บาทนะคะ
ใช่แล้วค่ะ
ราคานี้เราบอกว่าเรารวมดูดแล้วนะ
รวมเหรอ
บางที่บางแห่งแยกนะ
อืม
แยกดูดราคาหนึ่งแยกปั่นราคาหนึ่งแยกอะไรราคาหนึ่งของเราเนี่ยเริ่มต้น
อืมอืมอืม
15,900 บาทนะคะรวมเทคืนิคแล้วนะคะหากใครสนใจสามารถติดต่อได้ที่เบอร์
อ ม
083429
4291999 ได้เลยหรือไม่งั้นก็ inbox เพจนี้ก็ได้นะคะ
จ้ะ
สำหรับไลฟ์สดนี้นะคะเติมไขมันหน้าเด็กทำกับคุณหมอเออัญชิสาค่ะใครสนใจสามารถ
ค่ะ
inbox ได้หรือว่าขอดูรีวิวเพิ่มเติมได้นะคะไลฟ์นี้เราขออนุญาตจบเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะสวัสดีค่ะ